สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลา ในรายการโหราหาหุ้น ทางช่องตักกศิลาโหราชาแนลรู้จริงเรื่องดวง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 3 กรกฎาคม 2563 เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกัน 3 ช่วงเวลา ช่วงเวลาแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 2 เป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ช่วงเวลาที่ 3 เป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในช่วงแรก จะมีด้วยกัน 6 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 4 หมายเลข 0 หมายเลข 5 หมายเลข 8 หมายเลข 2 และหมายเลข 3 เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 1 ช่วงเวลาของ หุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปใช้ ไปผสมไปรวมกับเลขของท่าน นำไปจับคู่ตามที่ท่านเห็นสมควร ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ คู่แรก 40 42 และ 45 เป็น 3 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 1 ช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ในเวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมัน รัสเซียในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา จะมีด้วยกัน 6 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 8 หมายเลข 4 หมายเลข 0 หมายเลข 5 หมายเลข 7 และหมายเลข 3 เป็น 6 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของ หุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา 22 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 6 ตัวเลขนี้ไปใช้ ไปผสมไปรวมกับเลขของท่าน จับคู่ ตามที่ท่านเห็นสมควร ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 3 คู่ คู่แรก 84 80 และ 87 3 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 2 ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่ 3 ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา จะมีด้วยกัน 5 หมายเลข หมายเลขแรก หมายเลข 2 หมายเลข 0 หมายเลข 5 หมายเลข 8 และหมายเลข 4 เป็น 5 ตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 3 ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้ง 5 ตัวเลขนี้ไปใช้ นำไปผสม นำไปจับคู่ ตามที่ท่านเห็นสมควรผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ 2 คู่ คู่แรก 20 และ 25 เป็น 2 คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่ 3 ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ในเวลา 3 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ก็ครบแล้วนะครับ 3 ช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลา <coughs> ผมก็จะมีการเจาะตัวเลข ในแต่ละหุ้นของช่วงเวลาต่างๆให้ท่านนำไปคัดเลขในช่วงนั้นๆให้อีกด้วย สถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้น และวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรีเพื่อให้ท่านนำไปหาเลขเด่นประจำวันกับรหัส ATM ได้ด้วยตัวท่านเอง และทางผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้น เป็นคลาสพิเศษเพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปหาเลขเด่นของหุ้น ในแต่ละช่วงเวลา โดยใช้วิชาให้เลิกชั้นสูง โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักกศิลาโหราตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ AI สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ